สวัสดีครับผมอาร์ตจากช่อง TSP Style นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกวังก้านเหลือง หลังจากที่ฝนเพิ่งตกหนักไปเมื่อคืน คือผมเคยมาเมื่อเดือนที่แล้ว ก็คือไม่มีน้ำเลย เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เลยมาดู โอเค น้ำไหล น่าเล่นมาก ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า ว่าหลังจากที่น้ำตกวังก้านเหลืองกลับมามีน้ำแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะน่าเที่ยวหรือเปล่า ไป ไปดูกัน ถือว่าน้ำยังไม่เยอะนะครับ ถือว่าน้ำเพิ่งมาน้ำยังไม่เยอะ ปกติถ้าน้ำเต็มนี่จะสวยมาก ไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน บรรยากาศโคตรได้อะดูไปเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นสไลเดอร์ ก็คือผมจะไหลจากข้างบนลงมาฮะนะน้ำมันทำให้มีตะไคร่น้ำนะครับ แล้วมันทำให้ลื่นมากนี่โอเคไป ผมจะเป็นหน่วยกล้าตายนะครับ จุดหมายเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ หนึ่งสองไป ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นสไลเดอร์ ก็คือผมจะไหลจากข้างบนลงมา ผมจะเป็นหน่วยกล้าตายนะครับ
ผมจะเป็นหน่วยกล้าตายนะฮะ
หนึ่งสองไป เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ จกจก พูดได้คำเดียวว่าอย่าหาทำ ก็ อันนี้ก็ ถือว่า พอสมควรแล้วเหนื่อย ผมขอตัวกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวก็มากันได้แล้วนะครับ น้ำมาแล้วเห็นไหม น้ำมาแล้ว คือเมื่อเดือนที่แล้วผมพาหลานผมมา ปรากฏว่าน้ำไม่มีเล่น ก็เลยต้องกลับบ้านกันไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นน้ำนะครับ ว่าน้ำตกท่าหลวง เอ้ย น้ำตกวังก้านเหลืองนั้น ต้นน้ำมันมาจากไหนนะ
Fifteen minutes later.
โอเค ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป กลับบ้านดีกว่าครับ ก็ไปจนสุดทางแล้วครับ แต่ว่ามันไม่มีทางไปต่อ ก็เลยขอตัวกลับบ้านดีกว่า ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ